ขอพาท่านผู้ชมย้อนลำลึกนึกถึงพระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อน ซึ่งแม้ปัจจุบันท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่บางท่านนั้นยังฝากตำนานที่ล่ำลือในสายทานของพุทธศาสนิกชนตราบนานเท่านาน ในความล่ำลือนั้นต่างแฝงไว้ด้วยวิชาต่างๆที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของสังคม นอกเหนือไปจากการศึกษาพระปริยัติธรรม เพราะในสมัยนั้นชุมชนต่างๆยังห่างไกลต่อความเจริญทางด้านการแพทย์ และความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือ เพื่อให้บรรดาสาธุชนที่เดินทางมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไร พระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นต่างมีวิธีช่วยเหลือให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากทุกข์ได้ แต่ด้วยวิชาต่างๆ ดังที่กล่าวมานั้น มักจะค่อยๆสูญหายไปพร้อมกับการละสังขารของบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อ เพราะความเจริญของวัตถุและการศึกษาสืบทอดซึ่งต้องใช้ความอดทนในการเล่าเรียนมาก อีกทั้งความสะดวกสบายในการเดินทางติดต่อก็ลำบาก จากวันนั้นมาถึงวันนี้จึงไม่ค่อยมีใครได้เห็นการปฏิบัติเฉกเช่นพระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อน และวิชาต่างๆ ทั้งทางการแพทย์แผนโบราณต่างก็ค่อยๆสาบสูญไปโดยไม่มีใครคาดไว้ก่อน แต่ยังคงมีพระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันบางท่าน ที่สามารถสืบทอดวิชาและแนวการปฏิบัติที่เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติที่แน่วแน่ ตามแนวทางของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมมาด้วยความยากลำบาก ซึ่งเปรียบเสมือนรอยต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และยังคงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั้งเก่าและสาธุชนรุ่นใหม่ ที่ให้ความเคารพนับถือพุทธศาสนา หลวงพ่อไสวแห่งวัดปรีดาราม หรือว่าวัดใหญ่ส้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ยุคโลกาภิวัตน์ ผู้ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างอดีตและปัจจุบัน ด้วยวัยชราของท่าน และวิชาต่างๆที่ท่านได้พยายามศึกษาสืบทอดต่อจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคอดีต และยังคงปฏิบัติอยู่เป็นนิจศีลไม่เคยขาดด้วยความเคร่งครัดภายใต้คำสอนของครูอาจารย์ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ชาติภูมิของหลวงพ่อไสววัดปรีดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั้น เดิมท่านชื่อไสวพุทธสอนท่านเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2464 ตรงกับวันพุธแรม 6 ค่ำเดือนยี่ปีระกา ณ บ้านคลองจินดา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โยมบิดาท่านชื่อเสือ โยมมารดาท่านชื่อยิ้มพุทธสอน ในสมัยนั้นโยมบิดาของหลวงพ่อไสวท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านมักจะเรียกท่านว่าผู้ใหญ่เสือ ซึ่งความจริงแล้วท่านเป็นคนใจดี แต่เวลาที่ท่านดื่มเหล้าแล้วท่านมักจะต้องกัดแก้วเคี้ยวไม่รู้ว่าเป็นด้วยเหตุอันใด หลวงพ่อไสวท่านเล่าให้ฟังว่า โยมบิดาของท่านนั้นเป็นคนอยุธยาอยู่แถวๆที่เรียกกันว่าราชคราม หลวงพ่อไสวท่านได้อุปสมบทเมื่อมีอายุครบ 20 ปี ตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2484 เวลา 14:10 น.ณ พัทธสีมาวัดปรีดารามโดยมีพระครูใหญ่วัดเชิงเลนอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการเจิมวัดปรีดารามเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอธิการเปลื้องเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วท่านก็ได้ฉายาว่า ฐิตวัณโณ และจำพรรษาอยู่ที่วัดปรีดารามพร้อมทั้งตั้งใจเล่าเรียนพระปริยัติธรรมตามแบบอย่างของพระสงฆ์ทั่วๆไปแต่ด้วยความตั้งมั่นในการศึกษาทำให้ท่านสามารถสอบได้จนถึงชั้นนักธรรมเอกและด้วยความรักการศึกษาและตั้งมั่นที่จะเป็นพระสงฆ์สืบต่อไปชั่วชีวิตท่านจึงใฝ่ที่จะเรียนวิปัสสนากรรมฐานพร้อมทั้งพยายามศึกษาวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นหลายรูปด้วยกันเอาละครับบรรดาอาจารย์ของท่านนั้นจะมีใครบ้างและท่านเรียนอย่างไร ก็คงจะต้องติดตามกันหลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดวิชาและเจตนารมณ์ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีตสู่ปัจจุบันหลวงพ่อไสว ฐิตวัณโณแห่งวัดปรีดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เมื่อสักครู่นี้ก็คงจะได้ทราบกันแล้วว่าเมื่อท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาพระปริยัติธรรมจนสำเร็จนักธรรมเอกและท่านก็ได้พยายามศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจากบรรดาพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นและยังพยายามศึกษาวิชาต่างๆเท่าที่ท่านจะสามารถเพียรพยายามได้ ในสมัยก่อนนั้นชายไทยนิยมการสักยันต์ด้วยมีความเชื่อต่างๆนานาหลวงพ่อไสวเองก็ดั้นด้นเดินทางไปศึกษาวิชาสักยันต์แบบโบราณจากอาจารย์ยังที่บ้านท่าช่องจังหวัดเพชรบุรีซึ่งท่านมีชื่อเสียงทางด้านนี้ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่พูนวัดใหม่ปิ่นเกลียวจังหวัดนครปฐม และอีกนานาวิชาโบราณรวมทั้งวิชาเลขยันต์แบบโบราณ และอาจารย์อย่างท่านนี้เองปัจจุบันก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในเพศฆราวาสและยังคงเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาสักยันต์นี้ให้แก่หลวงพ่อแลแห่งวัดพระทรงที่จังหวัดเพชรบุรีจนมีชื่อเสียงเลื่องลือ นอกจากนี้หลวงพ่อไสวท่านยังไปศึกษาวิชาจากหลวงนาตู่แห่งวัดหนองเสือรวมทั้งวิชาทางแพทย์แผนโบราณที่หลวงพ่อไสวท่านมีชื่อเสียงนั้น ท่านได้ไปเล่าเรียนมาจากอาจารย์แช่มบ้านตะโกสูงซึ่งท่านเป็นอาจารย์สายตรงให้กับหลวงพ่อแช่มแห่งวัดตากล้องนครปฐมที่มีตำนานที่เราท่านรู้จักกันดีรวมไปถึงอาจารย์แพร และหลวงพ่อพูนเกสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่ปิ่นเกลียว ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอีกท่านหนึ่งในยุคนั้น จะเห็นได้ว่า ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อไสววัดปรีดารามนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อไสวท่านมีมานะอดทนในการเล่าเรียนวิชาต่างๆจากบรรดาพระเกจิอาจารย์เหล่านั้น
ตอน เป็นเณรในสมัยนั้นลำบาก เวลาไปสอนธรรม วัดของเกร็ด4 วันนี้ อาจารย์ให้ปัจจัยไป10 สตังค์นะ ก๋วยเตี๋ยวชามอะไร3 ตังค์ มันก็ไม่พอเราก็ต้องอด มันก็เป็นธรรมดา กลับมาวัดก็อยู่เป็นเณร ทีแรกก็เรียนจากอาจารย์เจิม พอเรียนยังไม่ได้ท่องอะไรนะไม่ท่องคาถาเลย2-3 วันนะท่าน ใช้ให้ไปรดน้ำมนต์แล้ว ไป จะเอาอะไรไปรด ไม่ไปก็กลัวท่านตีอ่ะ ก็ไป ทีนี้คนเป็นพรายอ่ะ ไม่มีอะไรก็ไป บูชาพระแล้วก็อธิษฐาน บอกยังไม่ได้อะไรเลยที่อาจารย์ใช้มาก็เพราะกลัวท่านตีอ่ะ ก็ใช้ที่พิโสมาเผาหุงมหาข้าวมาเลย แล้วก็รถมันก็สั่น เราจะบังคับมันหยุดมันก็ไม่หยุด มันยิ่งสั่นใหญ่ นั่นนะเขาบอกเอ็ด ฉันมันท่องมาได้นิดเดียว แต่ไม่ได้ท่องเลย เดี๋ยวต้องกลับไปใหม่คืนนี้ไปท่องใหม่
ในสมัยนั้นไม่ใช่ว่าจะมีแค่ความมานะพยายามเท่านั้น สิทธิ์ในการศึกษาวิชาแต่ละอย่างนั้นจำเป็นที่สุดคืออาจารย์จะต้องเป็นผู้ที่เล็งเห็นถึงนิสัยใจคอความตั้งใจจริงในการเรียนและที่สำคัญจะต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญา และการปฏิบัติที่เคร่งครัดทุกประการ จึงจะศึกษาวิชาได้และสามารถปฏิบัติได้สำเร็จ และเมื่อสำเร็จแล้วหากเลิกปฏิบัติก็จะสูญเปล่า รวมทั้งการนำวิชาต่างๆไปใช้ต้องนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิด และที่สำคัญต้องอยู่ภายใต้วัตรปฏิบัติของสงฆ์ แต่หลวงพ่อไสวท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติได้หมด สามารถศึกษามาถ่ายทอดเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ดับทุกโศกโรคภัยของเหล่าสานุศิษย์ที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศหนีร้อนมาพึ่งเย็นได้เสมอมา ในระหว่างวัยที่ท่านกำลังศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆนั้น หลวงพ่อไสวท่านได้ออกธุดงค์เพื่อขจัดขัดเกลากิเลส แสวงหาความสงบสุขในการปฏิบัติธรรม ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านเริ่มธุดงควัตรในพรรษาที่3โดยรุกขมูลครั้งแรกเป็นหมู่คณะ มีหลวงปู่เมี่ยงวัดท่าข้าม พระครูประหลัดอรุณ พระเอ๋ย และพระนาค โดยเริ่มเดินทางมุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน เพื่อไปนมัสการพระธาตุพนม แล้วจึงกลับมาที่วัดปรีดาราม และต่อมาพรรษาที่ 7 ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปทางเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี แล้วก็เลยไปจนถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ ตลอดการธุดงค์นั้น หลวงพ่อไสวท่านเล่าว่าไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเลย ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะการปฏิบัติศาสนธรรมอย่างเคร่งครัดจริงจังก็เป็นได้ จึงไม่มีอุปสรรคปัญหาจากมารผจญ
หลวงปู่ธุดงค์นั่นไปที่ไหนนะครับ
นั่นไปถึงธาตุพนม นั่นไปสี่องค์ด้วยกัน ไปรุนแรงก็ ไม่มีอะไรพี่ทิศเอ๋ยเป็นหัวหน้าไป แล้วก็หลวงพ่อเงินมาคุม มันพอไปธุดงค์เนี่ยมัน ดูมากมันจะเป็นเสียงในอากาศ เราคิดแล้วนอกลู่นอกทางมาเนี่ย พระท่าน เขามาธุดงค์เนี่ยเขาให้เดินภาวนา ไม่ให้ท่านเดินคิดหรอก เอาเราก็ภาวนาไปใหม่ ในทีนี้มัน ถ้าคาถาที่ ปรากฏ ได้ไปจากพ่อลุง วัด ท่ากระบือ แล้วก็ ถ้า เวลาแบบกฎ ก็ได้ไปจากหลวงพ่อเงิน
พระกันไหนครับ
พ่อเงินวัดดอน
พระยหอย
มันตอนเดียว
วัดดอน
เรียนแต่อาจารย์
ก็ไม่มีอะไรแต่พบ ไปแล้วมันกล้าแหละ
ครับ
ถ้ามันหนาวจันอาตมาไม่ได้กลางกดหรอก เอากดตะแคงไว้ เอามุ้งมาห่ม
ครับ
แล้วว่า ที่เอก็บอกเอ๊ะท่านทำงั้นไม่ได้ บอกทำไมมันจะไม่ได้ <laughs> ก็เถียงอยู่ บอกท่าน ต้องปรากฏแล้วมันหมดอันตราย ก็เลยบอกอ้าวก็หลวงพ่อได้สั่ง สายโพกายของเราเนี่ยมันเสื่อมเข้าไม่ได้ ก็เลยคงไม่ว่าไง โดยมาก ฉันจะทำอย่างนั้นหรือ มันสบายอ่ะ
ครับ
หลวงพ่อไสวท่านเล่าว่าการธุดงค์นั้นท่านต้องการเพื่อจะสะกดลดละกิเลสและเพื่อเป็นอุบายในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการวิปัสสนากรรมฐาน เรื่องราวของหลวงพ่อไสวแห่งวัดปรีดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมยังมีต่อคงจะต้องอดใจรอกันสักครู่เดียวครับ
ที่หลวงปู่บวชมานี่นะครับหลวงปู่ถือศีลหรือวัดปฏิบัติข้อใดที่หลวงปู่ยึดมั่นถือมั่นมาตลอดเวลาครับ
มัน โดยมากความกตัญญูกตเวทีเนี่ยสำคัญ นั่นแหละ ถ้าคนไหนมีคุณแล้ว แม้แต่เขาบอก ในสมัยโบราณเขาบอกว่าณตัวโมตัวก็ถือว่าเป็นอาจารย์
ครับผม
แม้แต่ขอทานอาตมายังเรียนนะ
ครับ
มัน แต่อาตมาไม่กล้าทดลอง
ครับ
ที่เขาบอกว่าคาถาชูชกขอทาน
ครับ
ถ้าเราใช้ต้องขอ ถ้าไม่ขอแล้วมันไม่ค่อยเป็น
ครับ
ถ้าเราใช้คาถาชูชก
ครับ
พอเราใช้แล้ว มากน้อยเราต้องขอทุกครั้งอ่ะ
ครับ
แล้วอาตมาก็อาย <laughs> ขอไม่เป็น ก็ไม่เอา
เรื่องราวของหลวงพ่อไสววัดปรีดารามสามพรานนครปฐมหลังจากที่ท่านได้ออกธุดงค์เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคในการบำเพ็ญภาวนาให้จิตเป็นความบริสุทธิ์แล้วเมื่อท่านกลับจากการธุดงค์ในพรรษาที่7อาจารย์เจิมเจ้าอาวาสวัดยายส้มหรือว่าวัดปรีดารามปัจจุบันท่านได้ถึงแก่มรณภาพลงหลวงพ่อไสวจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งก็นับว่าเป็นภาระอันหนักหน่วงสำหรับหลวงพ่อไสวทั้งนี้เพราะว่าวัดอยู่ห่างไกลชุมชนการคมนาคมไม่สะดวกเช่นปัจจุบันการก่อสร้างเสนาสนะก็ยังไม่มีผู้คนก็มีจิตใจที่ยังไม่เชื่อถือในพระศาสนามากนัก ถึงขนาดมัคคนายกวัดเองยังเคยถามหลวงพ่อไสวว่า หลวงพ่อชอบผู้หญิงบ้างไหม หลวงพ่อไสวท่านก็ต้องอดทนใช้เมตตาธรรมต่อสู้กับอุปสรรคนานาชนิด ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุกชนิดใดโรคใดท่านต้องใช้วิชาความรู้ที่ท่านได้เล่าเรียนมาเพื่อให้ชาวบ้านได้มีโอกาสได้พึ่งพุทธศาสนาบ้างจนชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาหันหน้าเข้าหาวัดเห็นความสำคัญในการเคร่งครัดปฏิบัติธรรมะของพระสงฆ์ที่มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรตามแบบศาสนกิจตามแบบอย่างของพระสงฆ์สาวกในพระพุทธศาสนาเล่ากันว่าในสมัยก่อนนั้นมีชายไทยมากมายเดินทางมาให้ท่านสักยันต์แบบโบราณ ปวารณาตัวเป็นศิษย์ท่านทุกวันต่อมาทางการมาขอร้องอีกทั้งพระเถระชั้นผู้ใหญ่มากมายออกปากห้ามหลวงพ่อไสวท่านจึงหยุดการสักยันต์ไปแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่เคยหยุดหย่อนก็คือการก่อสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระศาสนาด้วยการบูรณะวัดใหญ่ส้มหรือวัดปรีดารามให้เจริญรุ่งเรืองอยู่คู่พุทธศาสนาดังที่เห็นในปัจจุบัน
ครับปู่ครับ บริเวณนี้ที่เห็นกำลังก่อสร้างนี่ไม่ทราบว่ากำลังทำโครงการอะไรกันอยู่ครับ
นี่ที่เห็นโครงอยู่เนี่ยก่อสร้าง
ครับ
กุฏิใหม่ คือย้ายกุฏิเก่ามาสร้างใหม่ แล้วก็สร้างเป็นแบบสองชั้น ข้างล่างชั้นข้างบนชั้น แล้วมุง กระเบื้อง โดยกระเบื้องเคลือบไม่ใช่กระเบื้องลูกโป่ง
ครับ นี่เราเริ่มมานานหรือยังครับเนี่ยตั้งแต่เดือนอะไร
เดือนพฤษภาคม
ตั้งแต่เดือนพฤษภา
ไม่ว่าจะ
แล้วเรามีกำหนดไหมครับว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ไม่มีกำหนด โครงการมัน8 หลัง
หลังจากเสร็จจากนี่จากกุฏินี้แล้วมีโครงการอย่างอื่นไหมครับที่หลวงปู่จะพัฒนาต่อ
โรงเรียน
ที่โรงเรียนนะครับ
นี่ร้อยเลยอ่ะ มัน
จะเห็นได้ว่าวัดปรีดารามในปัจจุบันนั้นมีความงดงามตามแบบฉบับของวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองสวยงามทั้งหมดล้วนแล้วแต่เจริญขึ้นในยุคที่หลวงพ่อไสวท่านเป็นเจ้าอาวาสจนไม่เหลือเขาวัดใหญ่ส้มเดิมที่ทรุดโทรมห่างไกลชุมชนเพราะเดี๋ยวนี้ชุมชนที่เจริญก็เกิดขึ้นโดยรอบบริเวณวัดสานุศิษย์ของหลวงพ่อไสวก็มีมากมายทั่วทุกสารทิศ คนที่ได้ดิบได้ดีไปจากการสั่งสอนของหลวงพ่อไสวต่างก็เดินทางกลับมาทำบุญเป็นการแสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ จนท่านมีกิจต้องรับแขกทุกวันวันละหลายสิบคนบางวันก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้ทุกคน ด้วยเพราะท่านเป็นพระที่มีเมตตามหานิยมสูงท่านไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือบรรดาศิษย์ทุกๆด้านท่านให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์แบบไม่เลือกชั้นวรรณะ และท่านยังให้ความสำคัญในการศึกษาของเยาวชนท่านได้สร้างโรงเรียนวัดปรีดารามระดับประถมศึกษาและโรงเรียนปรีดาวิทยาคมซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ท่านไม่เคยที่จะหยุดการช่วยเหลือสาธารณชนทุกๆด้าน และในโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้รับฟังพรอันประเสริฐจากพระเกจิอาจารย์ที่มากด้วยเมตตา นามว่าหลวงพ่อไสวแห่งวัดปรีดาราม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมพร้อมๆกันทั่วประเทศณบัดนี้ครับ
เจริญพร ทุกคน ที่ได้ ดูรายการ การถ่ายทอดโทรทัศน์ในครั้งนี้ ตามปกติวิสัยแล้ว เจริญพร ทุกคน จะประกอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ก็เรียกว่าความพอใจ คือความสุข ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยความไม่ชอบก็คือความไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจมันก็โกรธ เกิดอารมณ์ที่กลุ้มมันเป็นทุกข์ คือเป็นของทนได้ยาก เพราะฉะนั้น เจริญพรได้ฟังรายการ ที่ถ่ายทอดในวันนี้ ความสุข ที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยความพอใจ เมื่อพอใจแล้ว ทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตาม มันอิ่มอยู่เสมอ ปลื้มอยู่เสมอ ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่บังเกิดขึ้นแล้วไม่พอใจ สิ่งนั้นเป็นของทนได้ยาก คำว่าทนได้ยากนี้แปลว่าทุกข์ เพราะฉะนั้นความทุกข์กับความสุขนี่เป็นของคู่กัน เจริญพร ฟังโดยความพอใจความอิ่มใจ ก็ขอให้เจริญพรได้รับความสุข ถ้าเจริญพรดูแล้ว ไม่พอใจ รู้สึกว่าไม่สบายใจสิ่งนั้นคือความทุกข์ไม่อยากดู ก็ขอให้มันหายไป เหลือแต่ความพอใจ ตาม ที่อาตมะกล่าวมานี้ก็เป็นข้อสั้นๆว่าสิ่งใดที่เจริญพอใจหรืออาตมาพอใจสิ่งนั้นเป็นความสุข สิ่งใดที่ไม่มีความพอใจ สิ่งนั้น แม้แต่กระทบกระทั่ง ในใจเพียงนิดๆหน่อยๆก็กลายเป็นความทุกข์คือความของทนได้ยาก มันไม่สามารถจะอยู่ได้ ก็ให้หายไปสิ้นไป และเจริญพร จงหาย จากสิ่งต่างๆที่อาตมาว่าเป็นทุกข์ คือ ที่เขากล่าวว่าทุกข์โศกโรคภัย อันตรายสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะบังเกิด แก่เจริญพรก็ขอให้หาย ส่วน ความพอใจคือความสุข หมายความว่าปลื้มใจ ดีใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส และจิตใจเบิกบาน สิ่งนั้นคือความสุข ก็ขอให้เจริญพร ได้รับในสิ่งนั้น สำเร็จสมดังความปรารถนาทุกๆประการ ในรายการที่ออกโทรทัศน์ช่อง 5 คือวันศุกร์ที่เจริญพร จะได้ยินได้ฟังและได้ชมสืบต่อไป ขอให้ความพอใจคือความสุขนั้น ได้รับโดยทั่วทั่วกัน ทุกท่านเถิดเจริญพร
สาธุ